cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Mini Digital Voltmeter 0.36 นิ้ว DC 2.7 ถึง 32 โวลต์ ดิจิตอล โวลต์มิเตอร์นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น 2 สายนะครับ โวลต์มิเตอร์เนาะโวลต์มิเตอร์ปกติจะมีอยู่ 2 รุ่น จะมี 2 ประเภทนะฮะก็คือจะเป็น 3 สายแบบที่อยู่ในมือผมตอนนี้กับแบบ 2 สายคือตัวที่ต่ออยู่ตรงนี้และจะเป็นตัวหลักในวิดีโอนี้นั่นเอง นะครับตัว 3 สายผมทำวิดีโอไว้แล้วไปดูกันได้นะอันนี้สำหรับช่างสำหรับพกพาจะเป็นตัว 3 สาย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ฝังเลยแบบไม่ได้คิดจะขยับเคลื่อนย้ายอะไรแล้ว ก็แนะนำให้เป็นรุ่น 2 สายแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของการเชื่อมต่อกัน เนาะในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เนาะจะเป็นแบบแหล่งจ่ายไฟ 2.7 ถึง 32 โวลต์ คือสามารถรองรับแรงดันไฟได้สูงสุดที่ 32 โวลต์ และต่ำสุดที่ 2.7 โวลต์ ถ้าต่ำกว่า 2.7 โวลต์ เขาจะกลายเป็นศูนย์เลยนะฮะแล้วถ้าเกิดว่ามากกว่า 32 โวลต์ล่ะ อาจจะไม่ได้จะระวังด้วยนะครับมาดูนะฮะในส่วนของแหล่งจ่ายไฟเนาะแหล่งจ่ายไฟ 2.7 โวลต์ ถึง 32 โวลต์ มีอะไรบ้าง ก็จะเป็นUSB จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแล็ปท็อปอะไรเงี้ยเนาะมันอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์ อันที่2เป็นอะแดปเตอร์นะครับปกติก็ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ขนาดไหนเนาะอะแดปเตอร์มันมี แรงดันหลายตัว อาจจะเป็น 3 โวลต์ 5 โวลต์ 9 โวลต์ 12 โวลต์ 24 โวลต์ สูงสุดผมเคยเห็นที่ 24 โวลต์ ไม่เคยเห็นสูงกว่านี้นะต่อมาเป็น power bank ก็ได้เหมือนกัน power bank อยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ นะเราก็ทำการเชื่อมต่อโวลต์มิเตอร์เนี่ยเข้าไปกับแหล่งจ่ายไฟพวกนั้นและ โหลดที่เราจะนำมาใช้งาน ก็เชื่อมต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟนั้นร่วมกันไปเลย นะครับ โหลดที่ใช้กับพวกแรงดันไฟ 2.7 ถึง 32 โวลต์ได้มีอะไรบ้างก็จะเป็นหลอดไฟอย่างเช่นตัวอย่างที่เรานำมาใช้ในวันนี้เนาะก็จะเป็นหลอดไฟที่รองรับแรงดันไฟ 12 โวลต์ได้นะครับ โทรศัพท์มือถือก็ได้เหมือนกันอันนี้จะเป็น 5 โวลต์นะครับจะไว้ชาร์จเป็นพวก 5 โวลต์เนาะ แล็ปท็อปก็ได้เหมือนกันเนาะแล็ปท็อปเดี๋ยวนี้มันก็มี แบบหลายรุ่นเนาะที่สามารถรองรับแรงดันไฟต่างๆได้ อย่างแล็ปท็อปที่ผมใช้เนี่ยเขารองรับแรงดันไฟที่ 12 โวลต์ได้ นะแต่ว่า มันก็แล้วแต่รุ่นของแล็ปท็อปว่าเราใช้แบบไหนเนาะแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กมันก็รองรับแรงดันไฟหลายประเภท 12 โวลต์ 5 โวลต์17 โวลต์ก็มี 19 โวลต์ก็เคยเห็น 24 โวลต์นี่ไม่ค่อยเห็นนะน้อยแต่ว่าน่าเป็นพวกคอมแบบรุ่นเก่านะครับ ได้เป็นแบบนี้แล้วก็ต่อร่วมกันแบบนี้ได้เลยแล้วถามว่า ถ้าแหล่งจ่ายไฟมันดันมีแค่ช่องเดียวล่ะ เราเสียบแค่โหลดเข้าไปเงี้ยเราไม่มีช่องให้ใส่โวลต์มิเตอร์ล่ะ เจาะสายครับเอาไปคร่อมกับสายพวกนี้ได้ เนาะสีแดงเข้าสีแดงสีดำเข้าสีดำได้ นะฮะ อาจจะมีตัวคลิปล็อกนะสำหรับเจาะสายอยู่ก็ ของทางเราก็มีแต่ว่าไม่ได้มาพูดถึงนะหากันเอาเองนะครับแต่บอกแค่ว่ามันมีเฉยๆนะแล้วก็มาต่อร่วมกันแดงเข้าแดงดำเข้าดำนี้ก็ได้เหมือนกันในกรณีที่ พอร์ตไม่พอเนาะ ครับนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันอันนี้ผมทำการเชื่อมต่อไปแล้วนะจะเป็นแบบแยกสาย ขั้วบวกลงขั้วบวกนะของแต่ละอันเลยนะโหลดกับ นี่นะ โหลดสีแดงเข้าสีแดง โวลต์มิเตอร์สีแดงเข้าสีแดงอันนี้สายไม่ร่วมกันนะแต่ว่ามาจากแหล่งจ่ายไฟเดียวกัน ก็คือถ้าเกิดจะต่อเข้าสายด้วยกันมันก็ต่อได้แต่ว่าต้องมีกิ๊บเจาะสายเฉยนะ อันนี้เราทำให้ดูเพื่อให้มันง่ายขึ้นนะ อันนี้ผมใช้เป็น แหล่งจ่ายไฟเป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะ ทำการเปิด แหล่งจ่ายไฟเปิดจ่ายไฟมาเห็นได้ว่าอุปกรณ์จะติดขึ้นและ ตัวโวลต์มิเตอร์ก็จะทำการวัดแรงดันมาตอนนี้อยู่ที่ 12 โวลต์เป๊ะๆเลยนะ แล้วถามว่า เราจะรู้ความแตกต่างได้ยังไง แบบว่าเผื่อแรงดันมันตกอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้แรงดันมันตกดูโดยการ ถอดปลั๊กแบบไม่ได้ปิดสวิตช์นะไม่ได้ปิดสวิตช์แค่ถอดปลั๊กออกมาเลยมันจะมีไฟค้างอยู่เนื่องจากว่าเป็นตัวเก็บประจุ เห็นไหมเมื่อกี้เอาใหม่นะเดี๋ยวผมถอดออกเลยปึ๊บ แรงดันตกเห็นไหม มันจะตกค่อนข้างเร็วนะฮะเนื่องจากว่ามีอุปกรณ์เชื่อมต่อแต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์เชื่อมต่อล่ะ อันนี้แสดงให้ดูเลยนะฮะ อันนี้ไม่มีโหลดเป็นแค่ส่วนที่มาจากแหล่งจ่ายไฟอย่างเดียวเพียวๆเลย ขอปิดกัน เดี๋ยวผมต่อปลั๊กแป๊บนึง ต่อปลั๊กเสร็จแล้วลองเปิดสวิตช์ปึ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ และผมทำการเตะปลั๊กออกปึ๊บ อุ้ยดุอุ้ย ความจะค่อยๆลดลงช้าๆช้าๆ แบบนี้จะเห็นได้ชัดกว่าเนาะ ก็ไว้เอาไว้วัดพวกแรงดันไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายไฟนะฮะอย่างที่บอกไปตัว2สายจะเป็นงานที่จะเป็นตัวที่เหมาะกับงานที่เราไม่ได้ใช้ภายนอกไม่ได้จะพกพาไปภายนอกเราแบบ จะใช้กับตรงนี้ในระยะยาวเลยนะก็เหมาะกว่าถ้าเกิดเป็นตัว3สายอย่างที่ผมบอกไปก็คือสามารถเอาไปทำงานนอกสถานที่ได้จะเหมาะกับช่างอะไรแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าเขาต้องมีอุปกรณ์พ่วงไปด้วยสำหรับเลี้ยงตัวนั้นนะ ถ้าใครสนใจเรื่องของตัว3สายก็ไปดูกันได้นะผมทำวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ